เอาละท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเกมค่ายเกมJILI slot นะฮะกับ Devil Fire ครับ slot นี้ครับโอ้โหยมบาล อยู่ในขุมนรกกับแก๊งยมบาลเด็กน้อยนี่ฮะกับโบนัสสูงสุดถึง 2,000 เท่าเลยเดียวและยังมีฟรีเกมจะมาลุ้นว่าจะได้กี่รอบด้วยครับ หมุนการหมุนวงล้อนะครับเป็นยังไงครับสำหรับเกมนี้ นี่เปิดขุมนรกเด็กน้อยออกมาเลยทีเดียวครับโอ้โหขี่คาถาเข้ามา fire fire เลยทีเดียวโอ้โห แจ็คพอตสูงสุดถึง 1,200 เลยทีเดียวครับ2,000ครับที่1 บาทนะฮะ โบนัสสูงสุดถึง 2,000 เท่าครับเริ่มเป็น10 บาทก็ได้ 20,000 เท่าไปเลย อีก 20,000 ไปเลยฮะ เปิดมาหัวใจไฟลุกพุ่มพำเงินเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นและเร้าใจกันสุดๆเหมือนเช่นเคย กับ Devil Fire นะหัวใจนี่แตกง่ายมากๆเลยครับ มี scatter เป็น แล้วก็ scatter ของวงล้อนี้ครับเป็นรูปตาปิดอย่างนี้เลยครับ เสียงก็เร้าใจอย่างเช่นเคยครับผม สำนักวายมากันด้วยนะฮะ ขับพามาแล้วครับ เรียกว่าฟีเจอร์พิเศษเกมนี้นั้นน่าลุ้นและตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะครับลุ้นระทึกขนาดไหนฟังชมฟังกัน รับโบนัสนี่อลังการจริงๆจะบอกเลยครับเกมนี้มาใหม่จากJILI slot นะ ผู้ใดอยากเข้าเล่นหรือทดลองเล่นเข้ามาเล่นกันได้เลยครับง่ายๆเลยของเรา กดเข้าเล่นฟรีๆได้รับโบนัสฟรีๆกันไปเลยครับผมโอ้โห หัวใจแตกมาปิ้งปังปิ้งปังกันเลย แต่แล้ว20เพลายครับสำหรับเกมนี้ครับเป็นไงครับเนี่ย ยมบาลเจ้าน้อยครับมีปีกซะด้วยนะยมบาลนี้มีปีกมีเขาครับมีขอเส้นผมอย่างนี้ เป็นตามน้อยๆนี่ครับ 50แล้ว โอ้โหตอนนี้หัวใจเต็มไปเลยครับโอ้โหเป็นยังไงครับรับโบนัสบิ๊กเลย เป็นครั้งใหญ่เลยครับผมโอ้โห มาเลย3ตัวแบบนี้ก็ได้ไปเลยครับผม แต่ตัวยังไม่ออกเลยครับผม นี่เกียนครับมีเกียนด้วยนะ นี่มาบานน้อยนะแจ็คพอต2,000เท่าเลย มาอีกแล้วครับ3ตัวนี้แตกโคตรดีเลยครับเดี๋ยวมาบานนี้ ไปกันเลยครับ4ดวง มาแล้ว4คนครับ ไปเลย450 4 450 บาทไปเลยครับโอ้โห3ตัวมา50 บาท ฟังก์ชันกดเพิ่ม level up มันเข้าไปนี่ครับคูณ2ไปฟอร์มุนครับเพิ่มเวลาไงโบนัสครับ แตกง่ายขึ้นครับโอ้โหบอกเลยครับเกมนี้ครับนี่ครับกดง่ายๆเลยครับ ได้คืนกันเลยทันทีครับ2ครับ ปัง มาแล้วครับ4ตัว50มาแล้ว4ตัว50ครับโอ้โห5ตัว150 6ตัว400กันไปเลยทีเดียวสำหรับเกมมาบานน้อยครับขอแค่ออกมาครับไม่ว่าจะอยู่ช่องไหนเราก็ได้ทั้งหมดเลย ขอแค่มี3ตัวขึ้นไปแล้วกันนะครับนี่ มาลุ้น scatter ตัวที่3เลยครับผมโอ้โห เกือบได้ลุ้นฟรีสปินกับหมุนวงล้อจำนวนครั้งแล้วครับ นี่ โอ้ หัวใจดอกนี้ครับโอ้โหเกินครึ่งไปเลยครับผมโอ้โห คืนครับเอาไปเลย แต่ก็ให้ครับดอกนี้ ผมว่าไม่ธรรมดาแน่ๆครับ214เลยทีเดียว